When there's no hope hiding, no chance.
สวัสดีครับทุกคน เปิดโฉมหน้าผู้อยู่เบื้องหลังชุดสวยของโยเกิร์ตที่แท้คือภรรยาพระเอกดัง
For losing the one who loved me for who.
ดีไซเนอร์ที่เก่ง ฝีมือระดับโลกเลยก็ว่าได้ สำหรับเพชร ภิพัชรา แก้วจินดา ภรรยาคนสวยของพระเอกหน้าคม ฌอห์ณ จินดาโชติ คือผู้ก่อตั้งแบรนด์เครื่องหนัง ภิพัชรา เป็นแบรนด์ไทยแท้ที่สร้างชื่อ
For when we'll be back again.
ล่าสุดโยเกิร์ตได้ไปร่วมงานประกาศรางวัล kazz awards สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งชุดที่เธอสวมใส่ครั้งนี้ก็สร้างความฮือฮาไม่หยุด เพราะมันทั้งสวยและแซ่บในเวลาเดียวกัน ซึ่งแบรนด์ที่โยเกิร์ตเลือกใส่ในครั้งนี้ก็คือแบรนด์ของสาวเพชรนั่นเอง
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again.